เอาละครับผมก็สวัสดีกันด้วยผมวันนี้ก็อยู่เชอร์เรอร์คือเราจะมาเล่น
ฟังแล้วกูงงนะ
Crafting and Building ครับผมคือแบบมีน้องๆหลายคนแบบขอมาแบบพี่ๆลองเล่นไอ้เกมนี้ดิคือแบบมันก็เหมือน Minecraft แท้ที่สุดแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวจะมาลองดูนะครับว่ามันเหมือนแค่ไหนนะครับผมแต่ผมคิดว่ามันก็เหมือนแหละผมเคยเล่นแล้วนะแต่คลิปนี้คือเราจะมาเจาะจงเจ้าตัวเกมนี้เลยนะครับ Crafting and Building นะครับผมเราจะดูว่ามันจะเหมือนแค่ไหนนะครับผมโอเคฮะไม่ใช่พูดตั้งนานเลยเปิดใหม่นะโอเคเราเปิดแล้วก็เปิดเนี่ยนะครับผมคือไอ้ตัวเกมนี้นะถ้าผมจะไม่ผิดคือมันเล่นเซิร์ฟเวอร์ได้ทุกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับคือแบบเกินไปจริงนะครับผมแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่เวอร์ชันอะไรนะครับผมนะแต่คือมีกล้องส่องทางไกลแล้วนะเห็นปะ Splash Gas นะครับผมแล้วก็มี Resource Pack ลง Resource Pack ลงนู่นนี่ได้นะครับผมนะโอ้ยมี Resource Pack ที่ผมลงไว้เต็มเลยทุกคนนะ โอเคผมก็ทำการ login อะไรเรียบร้อยฮะดูดิเซิร์ฟเวอร์ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์หลักตามของ Minecraft แท้เลยนะครับคือแบบเหมือนจริงนะฮะก็มี Mineplex แล้วก็ The Hive ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยกันด้วยครับผม Rival นะครับแล้วก็มี New Game More นะครับผม Galaxy นะครับผม Q ครับก็เป็นเซิร์ฟเวอร์หลักๆใน Minecraft แท้เลยก็ว่าได้นะฮะเรามาดูทางด้านของพวกแบบไอ้นี่ก่อนดีกว่านะฮะ แบบในตัวโลกเนาะในตัวโลกเราจะดูแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะเบื่อแล้วนะครับโหนี่มีเสื้อผ้าสมัยไหนวะเนี่ยเต็มเลยนะครับผมนะ โอเคเราจะทำการเปิด Y อัปเดตนะครับนี่เปิดแบบพวกอัปเดตอะSpectre Mode อะไรเนี่ยอันนี้ปิดไปนะฮะเราไม่ใช่มุมมองคนดูเด้อ
เลิกเลยครับ เลิกมาแล้วไม่เล่นละไม่เล่นละโกง
เพราะว่าฉันไม่เคยลืมฉันไม่เคยลืมเขาไป สักวันยังคิดถึงเขายังคิดถึงเขาทั้งที่เธออยู่กับฉัน โอเคครับทุกคนนะผมมาเรา
อะไรนะ
เดี๋ยวดู texture เหมือนกับ Minecraft แท้หรือเปล่านะเฮ้ยเหมือนเลยว่า โอเคฮะตอนนี้ผมรู้สึกว่าเวียนหัวมากนะคือมุมมองเนี่ยคือแบบโคตรเร็วเลยนะทุกคนนะ เร็วจัดๆนะครับผม คือคาวไวโวอ่ะไอที่ผมรีวิวไปก่อนนั้นนะก็คือจะเน้นไปทางด้านแบบหวานแหววอะไรใช่ปะล่ะแต่อันนี้คือเน้นสมจริงนะฮะเน้นก๊อปเหมือน Minecraft แท้นะครับผมเฮ้ยผมเจอหมู่บ้านทุกคนเราไปดู emote ที่ผมเคยใส่ไว้เต็มเลยทุกคนนะ เรามาดูกันนะฮะโอ้โห จัดเต็มจริงๆนะฮะ skin นี่ก็คือแบบมีครบทุกอันน่ะผมว่าอย่างนั้นน่ะ อันนี้เลือกท่าได้ดูดิ คือแบบว่าท่าปลดล็อกทุกอย่างนะฮะมี Angry Bird อะไรด้วยเนี่ยผมลองดูดิ เพราะว่า เราไปดูดิ Anger โอ้โหคือจะเป็นหมวดหมู่เลยนะครับผมคือก๊อปเหมือนจริงๆนะเรามาดูกันดิถ้าบุรพารัศมิงยังอยู่ปะวะทุกคนนะ เรามาดูกันซิโอเคปรับมุมมองดูกันดีกว่านะครับผมนะปรับมุมมองดูมุมมองนี้แล้วกันเนาะ โอเคฮะเรามาดูท่า Angry Bird กันนี้เป็นไงวะทุกคนนะ คือเหมือนจริงแล้วเอ้ย Angry Bird อ๋อ คือดูแค่นี้ก็รู้เลยนะเป็นตอนที่เขากำลังดีดออกจากตัวนะครับผมไอเกมนี้คือมันต้องเปิด Wi-Fi ทุกคนนะคือถ้าผมไม่เปิด Wi-Fi แม่งไม่เข้าเล่นไม่ได้อะไรมันไม่รู้นะ โอเคเรามาดูท่าอื่นก่อนดิสิอันนี้ท่าเดิมฮะ เฮ้ยท่าบูรพารัศมิงหายไปไหนผมดูก่อนสิ ท่าบูรพารัศมิงอ่ะเป็นท่าแบบ จาก Star Wars ทุกคนแต่ผมว่ามันก็เท่เลยนะนี่เป็นแบบสมาธิลอยฟ้าอะไรเงี้ยบูรพารัศมิงผมต้องเอาเพลงขึ้นเลยนะอย่าลืมนะคนตัดต่ออย่าลืมนะ1 2 3มา ท่าทำไมไม่ขยับอ่ะ จริงจริงๆนะมันใช้ไม่ได้อ่ะ ผมลองเปลี่ยนท่าเป็นท่าอื่นดิ มันเกิดอะไรขึ้นนี่ได้แล้วคนจะต่อเพลงขึ้นเลยฮะบูรพารัศมิงโอจะพูดเรื่องเอาใช้ต่อไม่ได้เราต้องเปลี่ยนท่านี่ว่านี่แล้วก็เปลี่ยนท่าเดิม อุ้ย โอเคประมาณนี้ฮะท่าทางอะไรประมาณนี้ เราไปดูของกันดีกว่าฮะนี่ของจริงนะครับ จึ๊บ เหมือนจัดๆอะทุกคนว่าเหมือนปะ โอ้ยเสียงดังจัง เนี่ยดูดิ เหมือนไม่เหมือนก็ดูไว้โอ้ยติดสถานะ darkness โอ้มืดเลยอะ ถ้าเราสู้กับไอ้ Warden คือแม่งโคตรมืดเลยนะทุกคน ผมยืนตรงนี้คือมืดเนี่ยใช่ปะนี่ไง โอ้ยมืด ติดมืดอะดูดิ โหมืดจริงนะครับผม ถ้าเราตอนคืนมันจะมืดขนาดไหนเนี่ย โอเคเรามาลองดูตอนคืนกันดีกว่านะครับปึ๊บแล้วเราก็เดินเข้าไปนี้ โอ้โหมืดจัดมืดกว่าเดิมนะครับผม มืดมากอะ โอเคของก็ประมาณนี้นะครับ ดูของอย่างอื่นต่อดิ นี่ดอกไม้ ดอกไม้น่าเศร้าจังเลยดอกไม้ Wither ครับทุกคน creeper นายมาจากไหน ไปดูหมู่บ้านกันนะทุกคน จึ๊บนะโอเค เราไปลองดูกันในเซิร์ฟเวอร์มากดีกว่านะว่าเล่นอะไรได้ปกติหรือเปล่า สุดจัดอะอันนี้มันคือบล็อกทำไว้ทำอะไรอะ มันเป็นบล็อกแบบโบราณโบราณอะ บล็อกนั้นไว้ทำอะไรวะเนี่ย ว่างๆผมจะหาเวลาไปศึกษาเวอร์ชันใหม่แหละนะครับผม แต่ป่ากงกลางนี่คือมียังก็ตามไม่ทันเลยนะนี่บล็อกอะไรอะ ป่ากงกลางอะในมือถือมีหรือยังนะ อันนี้โอ้สวยนะตอนคือผมว่าน่าจะสวยว่ะดูดิ time แล้วก็ปรับเป็น time midnight เรืองแสงปะ เนี่ยเรืองแสงด้วยโคตรเท่อะ ดูที่มืดเนี่ยแล้วก็วางปุ๊บนะสวยจริง สวยกว่า Sea Lantern อีกนะเนี่ย บล็อกนี่อันนี้ทำเป็นเพลงได้นะทุกคน เคยเห็นฝรั่งเขาทำเป็นเพลงอะเจ๋งยุนะครับ โอเค ป้าเดี๋ยวเราไปลองดูเซิร์ฟเวอร์กันนะ ของก็รีวิวแบบซ้ำซากอะทุกคน ซ้ำซากอะเรารีวิวซ้ำซากแล้วอะ Warden เราดูสิ เฮ้ยมี Warden แล้วเหรอ เฮ้ยโอ้ shit โหกู ทุกคนมี Warden แล้ว ในไมครับในไมครับแท้คือมีแล้วใช่ไหมทุกคนผมไม่รู้เลยนะ คือปกติผมหาไม่เจอสักทีอะ Warden อะ มันกินอะไรอะมันดำดินลงไปเหรอ ทุกคนมันดำดินไปไหน มันดำดินได้ตัวเนี้ยมันดำดินไปไหนแล้ววะ ดูสิ นี่อะมันดำดินอีกแล้วไปไหนอะ อย่าบอกนะกลัวความมืดทุกคนครับเดี๋ยวผมลองปรับเป็นนี้ดิ ปรับเป็นตอนคืนนี้มันกลัวความสว่างปะ ตอนคืนมันน่าจะโผล่มาปะ ไม่โผล่มาวะมันดำดินไปไหนวะ หรือว่ามันอยู่ในโลกของเราไม่ได้วะ ผมมาดิ นี่อะเห็นปะ อ๋อต้องตอนคืนเท่านั้นถึงจะอยู่ได้ดูดู โอ้ยมืดมากมองอะไรไม่เห็นเลยอะ คือถ้าอยู่กับมันต้องใช้ night vision ว่ะทุกคน เนี่ยแหละมี Warden ของจริงไงเนี่ย โอ้โหดูดิต้องกิน night vision อะถึงจะมองเห็นอะโอ้ย มันกินอะไรอะผมลองให้มันสู้กับ iron golem ดิ iron golem แล้วก็เอา pumpkin มา pumpkin นี้ดิเอาลืม iron นะ โอ้ย ไฟกระพริบหมดแล้ว ไฟกระพริบหมดแล้วจ้า โอ้ยมันฆ่า ผมดูดิมันสู้กับ iron golem ปะ มาแล้ว iron golem จ๋า Warden เขาไม่หาเรื่อง iron golem นะแต่ iron golem เราหาเรื่อง ติดสถานะ night vision อ๋อ night vision ปกติเนอะโอ้ยวิ่งคนเร็วว่ะดูดิ คำรามครับคำราม โป๊ะ iron golem จะแตกแล้วดูดิ เฮ้ย ตายแล้วเนี่ย เรียบร้อย iron golem ยังไง iron golem โป๊ะตายโอ้โห เดี๋ยวเรามาลองฆ่ามันดีกว่านะว่าเราจะได้อะไรทุกคน Q at E ปุ๊บ ดูซิได้อะไร ดูซิดูของซิได้อะไร ผมหาก่อนเฮ้ยไม่ได้อะไรเลยเหรอ ไม่ได้อะไรเลยเหรอแล้วขวดนี้มาจากไหนอะ คือขวดที่เรากินไปนี่หว่า ดำน้ำก่อนปุ๊บโอ้โห คือใน Minecraft แท้ที่อัปเดตมาล่าสุดคือผมหาก็หาไม่เจอโฆษณามึงขึ้นทำไมวะ
เลิกมันเลย
เลิกไปไหนครับเล่นละ
เลิกเล่นละน้องๆเล่นแทนพี่หน่อยครับเลิกเลยครับเลิกมาละไม่เล่นละไม่เล่นละโกง
เอ้ยไม่
โอเคนะครับผมก็เลือกที่จะเข้าเซิร์ฟ เอเชียดีกว่า The Fight นะครับผมเซิร์ฟอื่นคือแบบ ping เยอะเกินแบบโซนยุโรปอะไรเงี้ยนะครับผม คือเวลาผมเล่นเซิร์ฟ The Hive แหละมันเป็นแบบเซิร์ฟแบบ ping น้อยมากๆเพราะว่ามันอยู่ในเอเชียนะครับผมโอเคก็คือเราไปดูกันนะฮะ คือถ้าเรามี Xbox เนี่ย login ปุ๊บก็เล่นได้เลยนะฮะไม่ต้องมา register Minecraft ช้างไอเวอร์ชันเก่าๆนะมันเรื่องมากกันนะ โอเคนี่เรามาอยู่ใน Minecraft เอาเฮ้ย
เลิกเลิกเลิกเลยครับ เลิกมันแล้วไม่ลงไม่เล่นมันแล้ว
โอเคนะครับผมเรามาถึงในนี้ คือเราเข้ามาเซิร์ฟเวอร์ เล่นได้แค่แป๊บเดียว Crafting and Building มันคืออย่างนี้โอ้โห ผมจะลองอีกรอบนะครับผมอีกรอบของเรานะฮะเราก็จะลองในเซิร์ฟ CubeCraft นะครับผมถ้าคือมันเด้งหลุดอีกนะกูไม่เล่นแม่งนะ จะไม่เล่นมันแล้วนะครับผมนะถ้ามันเด้งอยู่เลยนะ ไอเซิร์ฟ The Hive มันอาจจะไม่รองรับกับ Crafting and Building หรือเปล่านะ คือมันเด้งหลุดเฉยเลยคือแบบงงมากเลยนะแล้วทำไม CubeCraft นั่นเป็นเซิร์ฟเอเชียแหละ ping น้อยนะครับผมอันไหน ping น้อยก็คือเซิร์ฟเอเชียแน่นอนแน่นอนอันนี้เรารอมันโหลดนะครับผมนะ เอ้ามันโหลดเสร็จแล้วมันโหลดใหม่ทำไมวะน่ะ
เลิก เลิกมาเลยเลิกมาแล้วไม่เล่นหรอกเล่นแล้วน้องเล่น
แทนที่ครับเอ้ยเลิกเลยครับ
เลิกหมดเลย
เลิกมาละไม่เล่นละไม่เล่นละ
เลิกเลิกเล่นหรอก
โอเคนะครับผมเราเข้ามาถึงในเซิร์ฟเวอร์ CubeCraft กันแล้วนะครับผมคือมันเล่นได้ครับแต่เซิร์ฟ The Hive ของเราเล่นไม่ได้คืองงตึ๊บเลยนะครับผมนะโอเคบางเซิร์ฟเวอร์ก็เล่นได้บางเซิร์ฟเวอร์ก็เล่นไม่ได้นะครับเรามาลองดูสักมินิเกมมึงดิ โอ้โหอันนี้ก็ออกแบบดูดีนะเนี่ยผมเพิ่งเข้าครั้งแรกนะไอเซิร์ฟใน CubeCraft เนี่ย ปกติเล่นแต่ The Hive ไงเห็น ping มันน้อยชอบ ping น้อยนี่ชอบเลย ping เยอะไม่เอาอ่ะไม่ไหว SkyWars Skyblock นะครับ เรามาลองเซิร์ฟเวอร์เกมไม่มี Hide and Seek เนาะ Hide and Seek ไม่มีนะครับผมเอา parkour ดีกว่าวะ เล่นง่ายเล่นดีนะครับผม parkour ของเรานะฮะ โอเคนะครับ parkour ถ้าเล่นในคอมเนี่ยหนุกเลยอันนี้จะเป็นแป้นจัมเนี่ยไปเลยแป้นจัม ปึ๊บอ้าวไม่เห็นโดดเลย โอเค CubeCraft เฮ้ยเหมือนผมเคยเล่นนะเนี่ย เฮ้ยเลือกด่านวะด่านมั่วๆเลยแล้วกันเลเวล1ไป ดูสิเรามาลองคร่าวๆนะผม เราต้องเริ่มจากไหนวะอ๋อเริ่มจากนี่เหรอ ไปปึ๊บเอาเฮ้ยอันแรกก็หล่นแล้วเฮ้ย อ๋อมีคนมาบังฮะผมมองไม่ค่อยเห็นเลยแล้วคนมาบังอ่ะ ไป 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 ชิวๆครับทุกคนนะ โอเคแสดงว่า CubeCraft เล่นได้ แต่ไอ The Hive เล่นไม่ได้เฉยเลย นะครับผม ปึ๊บ ไป ไป โอเชต อันนี้ก็ต้องใจเย็นไป สวยสวยปุ่มเล็กไปเนี่ยผมขี้เกียจปรับแล้ว หล่นเมื่อไหร่ปรับเมื่อนั้นพูดแค่นี้ ปึ๊บปึ๊บอ่ะนั่นไงไม่หล่นไม่หล่นโอเค ไป ไม่หล่นไม่หล่นโหปุ่มเล็กจัด ปุ่มเล็กจัดจัด แต่ผมก็ยังผ่านมาได้ดูดิ ต่อให้มีอุปสรรคอะไร ก็ผ่านมาได้เอา เฮ้ยเริ่มใหม่นี่เลยเหรอโอเคเรามาลองอีกสักพักหนึ่งนะ ปรับทัชก่อนนะครับ ปรับทัชปุ่มใหญ่ๆเลยนี่ครับโอเค ต้องอย่างเงี้ยแหละต้องอย่างเงี้ยแหละปุ่มใหญ่ๆเงี้ยแหละพี่ชอบไปน้อง ปุ่มแม่งใหญ่ๆไปเลยนะทุกคนนะ จะได้วิ่งแบบไหลลื่นนี่เป็นไง จึ๊บ อันนี้จึ๊บ ไปจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ สวยสวย ไปโอ้ยโอ้ย อันนี้ไม่ได้ไม่ได้แอมไม่ได้แอมโอ้ยเอาหล่นเองโอเคฮะทุกคน ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าเล่นได้นะครับผมครับ Crafting and Building คือ เหมือนจริงเหมือนสุดแล้วนะครับผมนะโอเคฮะสำหรับใครชอบคลิปนี้จะกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปผมนะครับผมโอเคถือว่าโคตรสุดนะครับ โอเคฮะสำหรับนี้บ๊ายบายครับผมขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบายเย่ยูฮูมันเหมือนไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยเจอดีมเนี่ย